สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะ วันนี้น้องหวึงก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ งวดประจำวันที่ 26 พฤศจิกายน 2564 มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมเนาะเราก็จะมาดูผลสรุปอีกรอบหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า ซึ่งน้องหวึงได้สรุปไปแล้วนะรอบหนึ่ง รอบนี้จะมาสรุปแล้วก็ให้ตัวใหม่ด้วยนะคะ สำหรับชุด2ตัวบนล่างนะคะ พี่น้องจ๋าดูชื่อสูตรให้ดีนะคะ น้องหวึงมี3สูตรเนาะสูตรเม็ดเดียวนะคะ ชุด2ตัวบนล่างแล้วก็3ตัวนะคะ แล้วก็ชุดเด่นวิ่งรูด เด่นวิ่งรูดนี้จะมี2ตัว3ตัวแล้วก็4ตัวนะคะ จับ4ตัวให้ด้วยเนาะ สำหรับชุดนี้ก็มีแค่2ตัวกับ3ตัวนะคะ มาดูผลกันนะคะ ผลที่ออกก็คือ642801นะคะ642801นะคะ พี่น้องจ๋า แต่ละพื้นที่เล่นไม่เหมือนกันเนาะ มีทั้ง6ตัว5ตัว4ตัวนะคะ ส่วน3ตัวก็ออกเหมือนกันนะคะ พี่น้องจ๋า แต่ละเขตแต่ละพื้นที่เล่นไม่เหมือนกันนะคะ น้องหวึงก็สรุปทั้งหมดเนาะพี่น้องจ๋า สรุปทั้ง6ตัว5ตัว แล้วก็4ตัวนะคะ ผลที่ออกนะคะ64ก็คือล่างของ6ตัวเนาะ64นะคะ น้องหวึงเข้าตรงๆชุดกันเนาะ ตัวที่เน้นด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ตัวที่น้องหวึงชอบด้วยเนาะ ที่ขีดเนาะ64 64เข้าไปตรงๆนะคะ ส่วนล่างของ4ตัว ล่างของ5ตัวนะคะ5ตัวก็คือ42เนาะ42น้องหวึงไม่มีนะคะ หลุดไปเนาะ ส่วนล่างของ4ตัวก็คือ28นะคะ28ก็หลุดไปเนาะ เพราะว่าตารางกำลังวันน้องหวึงไม่มี2แล้วก็ไม่มี8นะคะ มาแค่4ตัวนะคะ ตารางรอบนี้ อันนี้ก็หลุดไปนะคะ ส่วนบนนะคะ ส่วน3ตัวบนนะคะ พี่น้องจ๋า3ตัวบนก็คือ801นะคะ01น้องหวึงเข้าตรงๆนะคะ ตัวที่ชอบด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า01ก็เข้าตรงๆเนาะ ส่วน3ตัวนะคะ ส่วน3ตัวเนาะ ดูพี่น้อง801ถ้าตรงนี้เป็น8เนาะ น้องหวึงยังจะได้โต๊ดนะคะ พี่น้องจ๋าให้401นะคะ ถ้าตรงนี้เป็น8ได้โต๊ดเลยนะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้น้องหวึงก็เข้าไปตรงๆเนาะ 01 ตรงๆนะคะ ส่วน3ตัวก็เกือบนะคะพี่น้องจ๋าเกือบแตก3ตัวเนาะรอบนี้ สรุปแล้วชุด2ตัวบนล่างนะคะ ก็เข้าล่างของ6ตัว64ตรงๆนะคะ แล้วก็เข้าบน01ตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋า ก็เป็นแนวทางเนาะเดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่26นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ พี่น้องจ๋าน้องหวึงวางID ไว้ที่ชุมชนนะคะ สามารถเข้าไปได้เนาะแอดมาแล้วก็แจ้งด้วยนะคะ ว่าเข้ากลุ่มแนวทางเนาะน้องหวึงก็จะได้ดึงถูกคนเด้อพี่น้องจ๋าถ้าไม่แจ้งน้องหวึงไม่ดึงนะคะ ต้องแจ้งก่อนนะคะ ก่อนไปรับชมเนาะของวันที่26นะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะเพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนนะคะคำนวณไปตามสูตร แล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะพี่น้องจ๋า มีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้อง มาดูตารางกันก่อนนะคะ ตารางของวันนี้นะคะก็จะมี7นะคะ4 8นะคะ9 1 6แล้วก็2 3นะคะ รอบนี้ไม่มี5กับ0เนาะแต่ก็ไม่แน่นะคะพี่น้องจ๋าน้องหวึงทำออกมาได้แบบนี้ก็นำมาแบ่งปันแบบนี้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบตัวที่น้องหวึงจับคู่ให้นะคะบอกไว้ก่อนเนาะก็สามารถจับในตารางกำลังวันนี้ได้นะคะ รอบก่อนนั้นก็ออกมาอย่างนี้นะคะพี่น้องจ๋า รอบ519 915นะเนาะ แล้วก็รอบถัดไปก็ตอนนั้นก็เป็น518ก็เข้าในตารางหมดนะคะพี่น้องจ๋า รอดูรอบนี้นะคะมาลุ้นกันเนาะ มาดูตัวที่น้องหวึงเจาะออกมานะคะ ก็จะมี19นะคะ16มัก1พี่น้องรอบนี้เนาะ1 13 11นะคะ63 17 96 18นะคะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเรามาดูชุดกันเนาะเดี๋ยวค่อยดูตัวที่น้องหวึงเน้นตัวที่น้องหวึงชอบนะคะว่า อาจจะชอบตัวเดียวกันกับพี่ FC หรือเปล่านะคะ สำหรับชุดกันเนาะ ชุดกันก็จะมี93นะคะ76นะคะ37แล้วก็98นะคะพี่น้องจ๋า ถ้าใครไม่ชอบตัวที่น้องหมึงจับคู่ให้เนาะก็สามารถดูในตารางได้นะคะพี่น้องจ๋าจับในตารางได้นะคะน้องหมึงก็ไม่ได้จับออกมาทุกตัวเนาะเดี๋ยวจะหลายตัวเกินไปนะคะแต่ถ้าชอบก็จับได้นะคะ เหมือน2 3 4 8น้องหมึงก็ไม่ได้จับออกมาเนาะ7 4 4 8นะคะ7 9อย่างนี้นะคะ จับออกมา ให้8คู่แล้วก็กัน4คู่นะคะพี่น้องจ๋า สำหรับตัวที่น้องหวึงชอบนะคะ16นะคะพี่น้องจ๋า13 11มัก1พี่น้อง แล้วก็63นะคะ18ส่วนชุดกันนะคะพี่น้องจ๋า ชุดกันนะคะ76นะคะ76กับ98นะคะพี่น้องจ๋าถ้าใครชื่นชอบก็สามารถตามได้เด้อเดี๋ยวเราจะมาจับ3ตัวกันนะคะ3ตัวก็3คู่เช่นเคยนะคะ3ตัวก็จะมี9 1 6 4 1 3นะคะ 6 1 1ให้3คู่นะคะพี่น้องจ๋า ถ้าใครชื่นชอบก็สามารถตามได้นะคะแต่ถ้าไม่ชอบตัวที่น้องหมึงจับคู่ให้เนาะ ก็จับในตารางนะคะพี่น้องจ๋าอันนี้น้องหมึงก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้องจ๋าแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะเพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้เนาะว่าจะออกตัวไหนมาตัวไหนนะคะคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ อย่าลืมนะคะถ้าไม่ชอบที่จับให้จับในตารางนะคะ7 4 4 8 3 2อย่างเงี้ยน้องบึงไม่ได้จับออกมาให้ก็สามารถนำไปพิจารณาได้นะคะ ก่อนออกไปนะคะน้องบึงก็ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านทุกคนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะพี่น้องจ๋าถ้าไม่ได้ตอบแชทใครไลน์ใครก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ทุกๆท่านด้วยนะคะ ติดตามทางหน้าช่องดีกว่าเนาะพี่น้องจ๋าติดตามทางหน้าช่องสาวหวึงพารวยนะคะ สำหรับ FC ที่มาใหม่นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะแจ้งเตือนไว้เนาะเวลาน้องหวึงลงคลิปใหม่ๆจะได้รับการแจ้งเตือนนะคะ เพราะว่าก็ แชทมาไลน์มาเยอะมากเลยน้องหวึงก็ไม่ได้ตอบนะคะบางท่านนะคะ ส่วนมากก็จะลง ทีเดียวในกลุ่มเลยนะคะพี่น้องจ๋าทีเดียวในกลุ่มแล้วก็ลงหน้าช่องนะคะ สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนเนาะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะขอให้โชคดีทุกท่านนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ